สวัสดีครับ อาซุ่มนะครับ กลับมาอีกแล้ว วันนี้วันที่ แปด เดือน แปด เนาะ Big Sale Lazada หรือ Shopee <laughs> แต่ว่า ตลาดหุ้นไทย Big Sale ไหม เห็นต่างชาติซื้อ สี่พัน กว่าล้านนะ ต่างชาติซื้อ สี่พัน กว่าล้าน พวกเราเหรอครับ ขายใส่ต่างชาติ โอเค มาดูกันหน่อยนะครับ เพื่อนในกลุ่มถามหุ้นมานะทุกคน โอเค ไม่ได้ดูหุ้นให้วันสองวัน กลับมาแล้ว อ่า กลับมาแล้ว ตัวแรกเลยแล้วกัน ดับเบิลยู พี เอช เพื่อนๆสบายดีกันนะครับ อ่า ตอนนี้ อา ในกลุ่ม อา อาจจะพูดมีให้ระวังกันเรื่องของ เอ่อ ช่วงประกาศงบเนาะ ซึ่ง อา ก็ติดตามข้อมูลจากคนเก่งๆเนาะ มาแชร์นะครับ มาแชร์ อัน อันที่แชร์ไปในกลุ่ม ไลน์ เนี่ยก็จะเป็นของคุณเบิร์ดเนาะ คุณเบิร์ดนี่ก็เป็น เป็นหนึ่งใน คน เป็นหนึ่งในนักเทรดนะ ที่ ที่อาชื่นชอบนะครับ ที่อาชื่นชอบนะครับ คุณเบิร์ดก็ ก็เป็นคนเก่งนะครับ แล้วก็เขียนเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของการประกาศงบไว้ได้ดีมากๆเลย คือทำให้คน โง่ๆอย่างอาเนี่ย อ่านเราเข้าใจง่ายมากเลยนะครับ เพราะงั้นถ้าใครที่อยู่ในไลน์กลุ่มก็ลองไปดูไปติดตามคุณเบิร์ดกันต่อนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลดีๆ ในส่วนนั้น ทีนี้มาต่อครับ เราดูตัวแรกเลยเพื่อนถามมาก็คือ ดับเบิลยู พี เอช ดับเบิลยู พี เอช เป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาล โอเค โรงพยาบาลยังไม่จบรอบใช่ไหม เห็นเล่นกันไปเยอะแล้ว อ่า ขอดู ขอดูกราฟมันก่อนนะ ขอดูกราฟมันก่อน กราฟมันก็สวยอยู่ แต่ว่าเบรกเราไม่ยืน สวยอยู่แต่เบรกเราไม่ยืนนะ จุดสำคัญนะ ในเชิงของกราฟเนี่ย ก็คือแถวราคา สี่จุดห้าศูนย์ นะ ตัว ดับเบิลยู พี เอช แต่ว่า สาม เดือนเนี่ยเบรกแล้วไม่อยู่ อันเนี้ยคือกราฟทรงในเชิงของเทรนด์ไม่ได้เสีย แต่จะออกข้างหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะ แล้วก็ค่อนข้างกว้าง ค่อนข้างกว้างนะใน time frame มัน ถ้า speed line ขึ้นไปดูก็ ก็ยังกว้างอยู่ ก็ยังกว้างอยู่ดีนะ อ่า ทีเนี้ย คนที่เล่นตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยเล่นกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ดูว่าเขารวยกันไปกี่เด้งแล้วขอดูหน่อย อ่า ใครซื้อช่วง RSI ต่ำๆนะ อ๋อ ก็รวยไปประมาณเกือบร้อย อ่า หมายถึงว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า หนึ่งจุดห้า เท่าเนาะ ช่วงที่เล่นง่ายผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว และก็ขึ้นด้วย ขึ้นด้วยปัจจัยมาแล้วหนึ่งรอบ ขึ้นด้วยปัจจัยมาแล้วหนึ่งรอบ ว่าต้องมีปัจจัยอะไรบวก อาไม่รู้พื้นฐานนะ ไม่ได้ไปตามรายละเอียด แต่ถ้าดูจากกราฟเนี่ย หุ้นตัวนี้มันขึ้นมาด้วย อาจจะเป็นปัจจัยส่วนตัวของตัวหุ้นเอง หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่อาจจะได้อานิสงส์จากเรื่องของการรักษาโควิดหรือเปล่า อันนี้อาไม่ทราบนะ แต่ถ้าในดูของกราฟมันจะเห็นว่า พอมันเป็น time frame month แล้วยกขึ้นมาเล่นข้างบนแล้วไปต่อได้เนี่ย แสดงว่ามันมี ดาวอาดาวนะอาไม่ได้ดูมันต้องมีไตรมาสที่แล้วหรืออะไรเนี่ย มันต้องมี งบที่ดีขึ้น งบที่ดีขึ้น หรือคนคาดหวังว่าไตรมาสเนี้ย งบจะออกมาดี ทีนี้ไปดู time frame week นะครับ time frame week ในเชิงของ time frame week ก็ อ่า ขึ้นมาแล้ว อย่างที่เราเห็นกันนะ แล้วก็อาอยากให้ดูนี้นิดนึง เห็นไหมหุ้นเวลากลับตัวเนี่ย เวลาเขากลับตัวจากข้างล่างมาเนี่ย การที่เขาจะไปต่อได้เนี่ย มันต้องมีการสะสมก็คือ Wyckoff ก็คือต้องมีการสะสมแบบ Wyckoff ซึ่งเนี่ยมันมีชุด Wyckoff ที่สะสม เราก็ค่อย break break ขึ้นไป แล้วก็ ยก low ขึ้นตลอดทาง อันนี้จริงๆเป็นหุ้น ที่สวยอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นหุ้นที่เรียกว่า ตามตำราอีกหนึ่งตัวนะ ไปดู time frame day หน่อย time frame week ก็ยังไม่ได้เสียอะไร แต่แค่ช่วง trend line เนี่ยราคามันขึ้นไปสูงจาก trend line ค่อนข้าง เยอะ ถ้ามันไม่มีอะไรมา support ได้เนี่ย มันอาจจะลงมา test ได้ถึง แถว สามจุดสี่สอง อันนี้มุมมองทางเทคนิคของ R นะครับ ไม่รู้ไม่รู้พื้นฐานเลย นะไอ้เส้น trend line นี่ R ก็เปลี่ยนสีทุกวัน ไอ้พวกเส้นแนวรับแนวต้านนะกดมั่วไปหมด ไอ้ TradingView มันมีอะไรให้เล่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะ อ่าใครไม่ยังไม่ได้ใช้ TradingView นะอาแนะนำนะใช้ TradingView มันมันช่วยได้เยอะ save ไว้ก็ได้ ตั้งแจ้งเตือนก็ได้ไม่ต้องมาคอยดู ไม่ต้องมานั่งคอยดูกราฟอยู่ตลอดเวลานะเสียเสียจิตนะเสียจิต โอเค ดับเบิลยู พี เอช ในเชิง Time Frame Week เขาบอกว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นจุดได้เปรียบในการที่จะเล่น เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ ทดสอบราคา สี่จุดห้าศูนย์ มาแล้วยังยืน ยังยืนไม่ได้ ยังยืนไม่ได้นะ ขอไปดู อ่าโทษทีนี่ time frame day โทษทีนี่ time frame day แต่อาขอดูกับ week นิดนึง เหมือนกันทรงไม่ได้มี อะไรแตกต่างกัน โอเคดู day ก็ได้ แต่ day เนี่ยจะเห็นเลยว่า พอ สี่จุดห้าศูนย์ ยืนไม่ได้ไปสร้างแนวต้าน ที่เป็นจุดสำคัญใหม่ตรงแถว สี่จุดเก้าสี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ไม่ได้มีจุด action ในเชิงของเทคนิคเลยนะ ถ้าใครมีมาเนี่ย ถ้ามีมาจากข้างล่างยินดีด้วยนะ คุณก็หาราคา ที่จะขาย ที่จะขายก็ได้ แต่ตัวนี้มันเป็น มันเป็นแบบถ้าจะเลี้ยง trend line เพื่อ run นะมันจะออกกว้างนะ คุณก็ต้องทนสะบัดได้พอสมควร แต่ถ้าทุนดีเนี่ย ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เสียทรง ยังไม่ได้เสียทรงอะไรใน time frame day แล้วก็ถ้าเป็น R ถ้า R จะเล่นต่อ ตอนนี้ยังไม่มีจุด action R ก็คงรอ R ก็คงรอเก็บแถวเส้นกด อ่า โทษที แนวรับ เส้นแนวรับต่างๆ แต่ต้องขอดูหลังประกาศงบเสร็จ ต้องขอดูหลังประกาศงบเสร็จนะ ตอนนี้กราฟเนี่ยมัน มันไม่เสียทรงของ trend line แต่ใน time frame day ในเรื่องของ price ในเรื่องของ candlestick เนี่ย มัน มันไม่สวยอยู่ ตอนนี้มันไม่สวยนะ เพราะเขาขึ้นไปปุ๊บ แล้วมันมีแรงเทออกมาเนี่ย มาอยู่ตรงนี้ เพราะงั้นถ้าเป็นช่วงแคบๆอ่ะ ก็ควรจะยืน สี่จุดสองสอง ให้ได้ ไม่งั้นก็จะหลุดมามา test ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้นะ เป็น WPH ถ้าใครได้ทุนดีมา ก็ดูพื้นฐานดูปัจจัยนะครับ ว่าจะเอายังไงต่อ แต่ในเชิงของกราฟ ถ้าจะเล่นตอนนี้ยังไม่มีจุดที่ถ้าเป็น R เองจะเล่นยังไม่มี โอเค ตัวถัดไป caz caz คุ้นๆตัวนี้ อืม caz อืม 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 ขอดูมันก่อน caz อ่า caz ก็เป็นหุ้นที่คนเล่นแล้วก็รวยกันไปแล้ว ปีสองปี รวยกันไปเท่าไหร่ดูซิ ห้า สามเด้งนะ สามเด้ง รวยกันไปแล้วนะ สามเด้ง ตอนนี้ caz ใน time frame month เนี่ย ก็คือขึ้น RSI มันขึ้นไปข้างบนแล้วมันยืนไม่ได้ แล้วมันเป็นการย่อลงมา ตรงเนี้ยยังไม่ confirm ว่าจะเสียทรงหรือเปล่า แต่ในเชิงของ Price Pattern มันก็ไม่ค่อยสวยใน time frame month นะครับ แล้วก็ต้องลุ้นให้เขาเนี่ยใช้ สี่จุดศูนย์สี่ เป็นจุดยืนให้ได้จริงๆนะ ตัวนี้ของ caz นะครับ ไปดู time frame week หน่อย time frame week อ่า time frame week time frame week เป็นยังไงบ้างอ่าจุดซื้อไปแล้ว time frame week จุดซื้อเกิดไปแล้วเนาะ time frame week เนี่ยจุดซื้อคือตรงจุดย่อเนี่ยเกิดขึ้นไปแล้ว ยินดีด้วยนะครับ กับคนที่มีของแถว สี่จุดศูนย์สอง แล้วเนี่ยพอดีเลยถ้าเราถอยกลับมาดูเนี่ยอ่าเมื่อกี้ อาร์ ตี จาก time frame month อ่ะมันเป็นเข็มถูกต้องไหมมันเป็นมันเป็น body อ่ามันเป็น body ขอกลับไปดู time frame month หน่อยอ๋อเอ๊ะมันก็ไม่ได้เป็น body นี่หว่าอ๋อใช่ละใช่ละเบอร์เบอร์นะครับเบอร์เบอร์อีกละอ่าวันนี้ยุ่งมากนะครับวันนี้ค่อนข้างยุ่งโอเคตรงนี้คือจุดที่ต้องตีสองเส้นต้องตีสองเส้นตีแบบนี้อ่ะโอเคจะได้กลับไปดู time frame week ก่อนโอเค ตอนนี้เนี่ยถ้าเราดู Time Frame Week เหมือนที่บอกต้องขอให้ สี่จุดศูนย์สี่ เนี่ยยืนให้อยู่เป็นแนวต้านที่ยืนอยู่จริงๆ แต่ ไอตัว ขอบข้างบนเนี่ย สี่จุดศูนย์เก้า เนี่ย ก็เป็นจุดสำคัญเพราะมันเป็น ไฮ ไฮ เดิมเก่าซึ่งมันเป็นแนวต้านเก่าแล้วทะลุขึ้นไปได้ ความไม่ความหมิ่นเหม่หรือความไม่สวยของตัวนี้คือทะลุแนวต้านที่เป็นแนวต้าน เคยเป็น all time high เบรกขึ้นไปแล้วไม่ยืน เบรกขึ้นไปแล้วไม่ยืนนะ ทะลุกลับมา อันเนี้ยต้องระวังนิดนึงตรงแถวราคา สี่จุดเก้าศูนย์ ตอนนี้เขายังยืนอยู่เหนือแต่อย่าให้เขาหลุดลงมานะเพราะถ้าหลุดลงมา อาจจะย่อมา test แถว trend line แล้วถ้าหลุด trend line แนวรับไม่อยู่ก็จะมาเจอตรง สี่จุดศูนย์สี่ อีกทีหนึ่งแล้วถ้ายืน สี่จุดศูนย์สี่ ไม่ไม่อยู่มันจะไปทำ low ใหม่อันเนี้ย ไม่ค่อยสวยแต่อาคิดว่ามันจะไม่ลงเร็วมากเพราะมันมีมันมี trend line เนี่ยรับอยู่แล้วมันก็ มีตัว เส้น ที่มันสร้างมาเป็นแนวแนวรับ ขอดู อี เอ็ม เอ หน่อยอ่าขอดู อี เอ็ม เอ หน่อยว่าเป็นไง อ่าเป็นช่วงพัวพันพอดีช่วงพัวพันพอดีมันจะมี แรงรับแรงรับซื้อเขาเรียกว่าแรงรับซื้ออยู่พอสมควรแล้วก็แต่ถ้าพอหลุดเนี่ยก็จะกลับกลายเป็นเป็นแรงขายทันที นะเพราะฉะนั้นเป็นเส้นพัวพันอยู่เพราะงั้นถ้าให้สวย ดูจากเส้นที่เป็นแนวต้านเก่าเลย สี่จุดศูนย์เก้า เนี่ยยืนให้ได้จะสวยมากนะครับยืนให้ได้จะสวยมาก ทีนี้ขอดู ว่า ในเชิงของ Time Frame Day เองจริงๆอ่ะตอนนี้ เขาก็ ลงไป เราก็ดีดกลับมาอย่างแรงนะดีดกลับมาอย่างแรง confirm ว่า เขาพยายาม confirm ไปแล้วว่าเขาจะกลับไปต่อแค่ว่ามันยังติดแนวต้านที่มันเป็นแนวเล่นกันอยู่แถวแนวต้านที่มี นัยสำคัญชุดเก่าถ้าให้สวยถ้าเขาย่อมามันก็ควรจะออกเป็น S N อ่า ascending triangle แล้วค่อยไปต่อก็ได้นะอย่างนี้ก็จะสวยหรือถ้าเขาไม่ย่อแบบนี้ เขาควรจะยืนอาจจะย่อหลุดมาหน่อยก็ได้แล้วดึงกลับ ดึงกลับนะเราสร้างยกโลขึ้นไป ออกข้างสักหน่อยออกข้างสักหน่อยถ้าไม่มีปัจจัยอะไรบวกเพราะว่า ต้องซึมซับถามว่าทำไมต้องออกข้างแล้วค่อยเบรกขึ้นไปเพราะว่ามันจะมีแรงขายอยู่ก้อนนี้ นี่นี่นี่มันจะมีก้อนนี้อยู่ ถ้าจะให้สวยอ่ะ มันจะต้องเกิดการซึมซับแรงขายแล้วยกโล หรือเล่นเป็นกรอบแล้วดึงกลับมาในกรอบเนี่ย มันจะทำให้เกิดการสะสมที่จะไปต่อ แต่ถ้าเขาจะวิ่งกลับเป็น V เลย แสดงว่ามีคนจะเอาแล้วไม่ให้เราซื้อของทัน ถ้าอย่างนั้นน่ะการจะไปตามเนี่ยต้องระวังมากๆ เพราะเขาอาจจะเทลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าให้สวยเนี่ยยึกยักออกข้างซะหน่อย รับแรงขายหน่อยแล้วค่อยไป ถ้าจะไปนะ แต่ถ้าไม่ไปงี้ลงมาย่อตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยเบรกอีกทีก็ได้ อันนี้เป็น caz นะ โดยรวมกราฟเนี่ย ไม่ได้เสียอะไรตอนนี้ไม่ได้เสียอะไร confirm ว่าฉันน่ะกลับตัวจากเส้นกดและแต่ รอรอเขาเรียกว่ารอซับแรงขายซะหน่อย รอซับแรงขายซะหน่อยนะ เพราะงั้นอันนี้ในเชิงเทคนิคนะ ถ้าใครดูพื้นฐานเนี่ยลองไปดูว่ามันมีปัจจัยอะไรที่จะไปต่อ นะ อันเนี้ยอาไม่แน่ใจแต่ในเชิงของกราฟเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้เสียอะไรถ้า เป็นเชิงของเทคนิคแต่ว่าจุดขายมันอ่าจุดซื้อเนี่ย ที่ได้เปรียบมันเกิดไปแล้วนะ มันเกิดไปแล้ว โอเค ทีนี้เราขอไปดูตัวอื่นกันหน่อย ตัว T H A N A วันนี้ถามหุ้นทั้งหมดนี่มาจาก เพื่อนเรา คนเดียวเลยนะ คนอื่น ไม่มีหุ้นอยากถาม <laughs> หรือ หรือหรือว่าเห็นว่าถามตัวเดียวกันก็ไม่รู้นะ จะบอกว่าถ้าใครดูอ่ะ ถามมาได้นะ ไม่ต้องเกรงใจ คือถามมาเลย ถ้าอา มีเวลาอาช่วยดูให้อยู่แล้วนะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ ส่วนคุณจะซื้อจะขายอ่ะ มีเพื่อนถามในไลน์ตลอดเลยว่า แนะนำหุ้นหน่อยหรืออะไรพวกนี้ต้องบอกว่า อาถ้าแนะนำหุ้นอะเพจอื่นๆมีแนะนำหุ้นเยอะแยะ คุณไปดูเพจเขาก็ได้ ลอกเขาก็ได้เยอะแยะไปหมดเลย แต่อาวันเนี้ย ตอนนี้อายังไม่ได้อยากจะแนะนำในเชิงของจะต้องซื้ออะไร เพราะว่า มันควรอาอยากจะให้ทุกคนใช้ความรู้ส่วนตัวนะแล้วก็แชร์แลกเปลี่ยนเนี่ย เกิดเป็นหน้าเทรดเกิดเป็นวิธีคิดของเราเองนะ แล้วก็ ตอนนี้ หุ้นเพจอื่นๆนะเขาบอกเยอะแล้ว อามาช่วยดูดีกว่าใครใครติดอยู่อ่ะ <laughs> มาช่วยแก้ปัญหาดีกว่า <laughs> เอาไงออกเอาไงเอาเอาไงต่อเอาไงออก <laughs> โอเค อ่า T H A N A T H A N A ทำอะไรอ่ะอันเนี้ย อันนี้อาไม่รู้เหมือนกันนะ อ่าแต่ในเชิงของ Day ก็ ไม่ได้เสีย ขอดูมันหน่อยขอดูมันหน่อย แต่พูดมันเล่นยากนะ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรอ่ะแล้วก็ราคาประมาณนี้เล่นยากช่องหนึ่งสะบัดค่อนข้างเยอะ ข้อควรระวัง time frame month เนี่ย RSI ขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมา ถ้าจะไปต่อเหมือนที่ R บอกคือ time frame month แบบนี้ คือมันต้องมีเรื่องอ่ะต้องมีของมีอะไรให้มันยืนอยู่ยืน trend line ตรงนี้ให้ได้แล้วไปต่อ ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าก้อนนี้เขาย่อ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 เพื่อสะบัดออกของแล้วลงต่อหรือเปล่านะอันเนี้ยถ้าเป็นหุ้นที่เป็นเข็มๆแบบนี้นะ แนะนำไปดูพื้นฐานเขาหน่อยเพราะเทรดเองเนี่ย คือถ้าจะเทรดแบบไม่ดูพื้นฐานเลยก็ได้ ดูกราฟอย่างเดียวเลย แต่ว่า จุด stop loss อ่ะ จุด cut loss คุณน่ะ ชัวร์นะ คุณต้องแบบว่าไม่ถือนะ เพราะเวลาลงมันเอาคุณตายนะผมอาบอกก่อนนะ เออ มันเทรดได้หมดแหละ ไม่มีผิดถูกอ่ะ แต่เวลาแพ้คุณหาจุดแพ้เจอเปล่า time frame month น่ะ อย่างที่บอกกราฟยังไม่ได้เสียในเชิงของ เป็น up trend เพราะมันมี แท่งเขียวแท่งนี้ขึ้นมาทำให้ trend line มันเกิด ทำให้ up trend มันเกิด แต่ กราฟมีความยาก ดูแค่ดูจากมันนะ ดูจากมันเราก็รู้แล้วเพื่อนๆ ดูดิ แม่งเล่นไงอ่ะ คือ ขึ้นปุ๊บกูซื้อมึงหวดลง <laughs> ขึ้นขึ้นปุ๊บกูซื้อมึงขายใส่อ่ะ ไอ้อย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้เปรียบก็ไม่ต้องตามเล่นมากนะ แต่ถ้าใครมือไวสาย scalp สายแบบ day เล่นจัดเล่น time frame ย่อยจัดๆอ่ะมีฝีมือเล่นกันไปนะครับ โอเค อันนี้ถ้าถามก็ เอ่อใน time frame day ก็ อ่ะเนี่ยแหละมันก็ชนเนี่ยมันก็มีจุดจุดวัดใจอยู่ เป็นกรอบเลยเห็นไหมตีมันก็จะเป็นกรอบเนี่ย มันก็จะเป็นกรอบอยู่ ช่วงราคาแถวเนี้ยหนาแน่นมีคนติดอยู่เพราะงั้นมันจะไม่ขึ้นเร็วอ่ะพอขึ้นไปก็มีแรงขายใส่พอขึ้นไปก็มีแรงขายใส่เราดูดิ เราดู volume นี้ดิ โอ้ volume peak ถ้าเป็นเราเหรอโอ้ volume peak มากูตามกูตามซื้อปุ๊บ เจออีกแท่ง โอ้โหมึงแดง มึงแดงมึงแดงใส่กูเลยอะ เราก็ไม่ไปเห็นไหมเราเป็นเข็มไม่ไปเพราะงั้นหุ้นแบบนี้ต้องระวังนะเพราะว่ามันมีแรงขายดักซื้ออยู่ตลอดแต่ว่าในเชิงของเทคนิคอะ โทษทีมีแรงขายดักขายอยู่ตลอดในเชิงของเทคนิคมันไม่ได้เสียเพราะว่า มันก็ยก มันก็ยก low ขึ้นไปนั่นแหละแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าตรงนี้มันเกิดเป็น low จริงๆหรือเปล่า ถ้ามันจะเกิดเป็น speed line ยืนตรงนี้อยู่ได้จริงๆแล้วเด้งขึ้นไป test แล้วค่อยๆยก แล้วค่อยๆยก low ขึ้นไปเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็สวยถ้าอย่างเงี้ยจะสวยแต่ตอนนี้ยังไม่ confirm ต้องรอดูก่อนว่าตรงนี้มันจะจบอยู่ที่ตรงไหน จะจบอยู่ที่ตรงไหนให้มันเกิด low ก่อน แล้วค่อยรอก็ได้ หรือถ้าเราดูแล้วตรงเนี้ย มันมีแนวต้านอยู่แถวประมาณ สามจุดเก้าแปด ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย อ่า สี่จุดศูนย์ สี่จุดสองศูนย์ เลย ถ้าไม่สบายใจก็ยังไม่ต้องเล่นให้มันเบรกไปเลยแล้วค่อยไปซื้อตอนมันย่อหลังเบรกก็ได้ นะใครใครเป็นสาย ที่อยากจะเทรดนะก็ใช้ trend line ควบคู่ไปแต่ถ้าดูภาพรวมตอนนี้ ใน time frame ใหญ่มันก็ยังไม่ได้เสียอะไรแต่ไม่รู้มันมีปัจจัยอะไรหรือเปล่าแต่แค่กราฟเนี่ยมันเล่นยากแล้วก็ ช่องหนึ่งเนี่ย ช่วงราคาน่าจะแรงอยู่ ถ้าจะเทรดเทรดได้นะอาบอกเสมอมีจุดเข้าออกชัดเจนนะครับอย่าถือจนกลับมาเสียเงินเยอะนะ แต่ถ้าใครจะซื้อพื้นฐานวางจุด เข้าวางจุดเข้านะแต่อันนี้อาคงไม่ตีนะหุ้นเข็มแบบนี้ ก็ สายเทรดก็จัดไปแล้วกันนะวางวาง stop loss ดีๆ โอเคต่อไป ตัวสุดท้ายละ snnp วันนี้ snnp อ่าอาเคยดูไปแล้วเนาะตัวนี้ เห็นไหม อาเคยดูไปแล้วไม่รู้อาดูวันไหนอะแต่ เนี่ย เนี่ยอายังทำลูกศรค้างไว้อยู่เลยอะ อายังทำลูกศรค้างไว้อยู่เลยอาไม่รู้ดูคลิปไหนอะตอนนี้ก็ไม่ได้เสียอะไร snnp ก็คือ ก็ดูภาพใหญ่อีกทีแล้วกันมันแล้วก็ day เลยนะ อาเข้าใจว่าอาเคยดูไปแล้วตัวเนี้ย หุ้นทำขนมใช่ไหม เออเนี่ยมันก็ เนี่ย ยังไม่ได้เสียอะไรเลย time frame มันแต่มันกว้างหน่อย แล้วเหมือนอาจะบอกว่ามันต้อง confirm เนี่ยมันต้องยืน เอ่อ สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ ให้ได้ หรือมันต้องเล่นในกรอบเนี้ยเล่นในกรอบข้างบนแล้วก็ค่อยๆยก low ขึ้นไปแต่ถ้าดูตอนนี้ trend line เนี่ย ยังไม่ได้เสียอะไรเลยแต่แค่ว่ามันมีแนวต้านอันนี้ใน time frame day นะเพื่อน อันนี้ก็คือตรงแถว สิบห้าจุดเก้าศูนย์ นะมันมี มันมีแนวต้านอยู่เพราะงั้นมันจะมีก้อนแรงขายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เจออีกทีก็จะมาเจอแรงขายตรงแถว สิบหกจุดสี่ศูนย์ แต่ถ้ามันขึ้นไปได้ ก็จะขึ้นไป test แถว สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ แล้วถึงจะวิ่งดีดช่วงยาวขึ้นไปวัดกันอีกทีแถว สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะถ้ามัน ไม่มีคือก้อนตรงแถว สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ อาจจะมีแรงขายมานิดหน่อยแต่ถ้าดูตามนิสัยมันนะพอมันเบรก พอมันเบรก สิบหกจุดเก้าศูนย์ นะมันยิงเป็นแท่งยาวตลอดเลยเห็นไหม ยึกยึกแป๊บเดียวถึงยึกยึกบินเลย เพราะงั้นตัวกราฟหุ้นตัวนี้จริงๆก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เขาเล่นกันแรงเหมือนกันนะอ่าไม่รู้ volume ในวันแต่ดูจากกราฟเนี่ยก็ขึ้นลงพอสมควรเลยแหละเวลาเอาอ่ะเพราะงั้นตอนนี้หุ้นยังไม่ได้เสียอะไรนะมันอาจจะขึ้นไป ยืนเหนือ สิบห้าจุดเก้าเก้าศูนย์ แล้วไปทำอย่างนี้ก็ได้ ทำกรอบยก low แล้วค่อยขึ้นไป test อย่างนี้เลยก็เป็นได้นะก็ไม่ได้เสียอะไรสำหรับคนที่ถือมาจากราคาต่ำ ถ้าเป็น R R ก็ยังไม่เห็นจุดขายเนาะเพราะมันยังไม่ดูด trend line เลยไม่รู้จะขายทำไมเนาะส่วนคนจะซื้อ ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีจุด ได้เปรียบชัดเจนเท่าไหร่ มันยังไม่ได้มีจุดได้เปรียบชัดเจนเท่าไหร่ ถ้าจะดักซื้อตาม trend line มันก็วิ่งแคบคือถ้าซื้อก็ซื้อได้นั่นแหละแต่ว่า คือวิ่งแคบหมายความว่าไงอ่ะวิ่งแคบหมายความว่า อ่าสมมุติคุณบอกคุณจะซื้อดัก trend line ตรงเนี้ย แล้วคุณบอก วิ่งแคบคือเนี่ย สาม อ่ะสมมุติเนี่ย มันไม่มัน มันประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนิดๆอ่ะ อาร์ อาร์ สำหรับใครจะเทรดนะ แต่ถ้าใครมองสูงกว่านี้ คุณก็เล่นได้แต่คุณต้องมีจุด cut นะคุณต้องมีจุด cut ดีๆนะแต่ถ้าเป็น R ตรงนี้ R ยังเฉยๆ R ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันมีจุดได้เปรียบในการที่จะซื้ออะไรเท่าไหร่เนาะ ก็ ก็ไม่ได้สนใจเลยเพราะว่าอันนึงอ่ะ RSI มันวิ่งขึ้นมาค่อนข้างข้างบนแล้วด้วย RSI มันวิ่งขึ้นมาค่อนข้างข้างบนแล้ว จุดที่มันได้เปรียบอ่ะมันมันเลยตอนนี้ไม่ใช่ว่ามันเสียไงแต่ว่ามัน เออคือถ้ามันไม่ใช่ก็ขี้เกียจเล่นเนี่ย <laughs> เออไม่ใช่ก็ขี้เกียจเล่นไปดูตัวอื่นไม่มีอะไรนะโอเคนะตัวนี้เป็น snnp นะครับสำหรับใครที่ถามมาโอเค ต่อไปก่อนที่อาจะดูเสร็จเราจะไปนอนเนาะ เอ่อช่วงนี้ยุ่งเหลือเกิน แต่ก็อย่างที่บอก ยุ่งยังไงถ้าไม่ไม่คือถ้ากลับบ้านมาทันนะ ถ้ากลับบ้านมาทันหรือแบบ ไม่ได้ติดธุระอะไรสังสรรค์อะไรนะ ถ้าเพื่อนถามถ้าเพื่อนส่งมาพยายามดูให้พยายามดูให้นะพยายามดูให้ทุกคนนั่นแหละแล้วก็ เอ่อ ตอนนี้มีถามหัวข้อไว้ใน ไลน์ด้วยนะว่าแบบ อาทิตย์นี้อาว่าอาจจะทำพวกคลิปนอกจากดูให้เพื่อนอาจจะทำ คือคือการแชร์ให้เพื่อนๆน่ะเท่ากับฝึก อาก็ได้ประโยชน์เองเพราะอาก็ฝึก ตัวอาเองไปด้วย นะเพราะงั้นเนี่ยอาก็เลยอยากจะทำคลิปเพิ่มที่มันมี เกี่ยวกับเอ่อเรื่องความรู้ทางด้านเทคนิคหรือมุมมองทางด้านจิตวิทยาหรือ การวางเงินต่างๆมีหัวข้อแล้วอาเนี่ยก็ ถามเพื่อนๆในไลน์ไปตอนนี้ รู้สึกถ้าอาจะไม่ผิดนะ ไอหัวข้อที่นำๆอยู่อะน่าจะเป็นเรื่อง volume นะทุกคนสนใจเรื่อง volume กันเยอะนะอาว่า อ่าไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวอาทำให้ใครที่อยู่ในห้องอยากจะ กดมา ว่าอยากจะดูหัวข้ออะไรก็ไปใส่กันนะใครที่ยังไม่ได้เข้าห้องไลน์ก็ เข้าห้องไลน์กันได้แล้วก็ไปพูดคุยกันในนั้นได้นะครับ โอเคทีนี้ทอง อ่าทองใครดูคลิปอามาตลอดวันเสาร์ก็บอกเพิ่งบอกไปเนาะ ก็เนี่ยเห็นป่ะมันอยู่ตรงนี้ มันไม่ confirm สักทีอ่ะ คือตอนนี้มันกำลังพยายามจะจะยืนเป็นขาขึ้นให้ได้แต่มันยังไม่ confirm เพราะว่ามันยังเล่นกันอยู่แถวต่ำกว่าหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะใครที่ถามมาตอนนี้มันเป็นจุดที่ ก็ยังไม่ได้มี action ให้ออกนะทองในนี่นี่ time frame day นะ time frame day นะ แล้วก็มันมีเส้น เอ่อ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยห้าสิบกับสองร้อยรอกดอยู่แต่ถ้าใครเล่น time frame ย่อย ขอดูอ่ะหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงเนี่ย อ่ะถ้าใครจะเล่นเบรกอ่ะคุณก็ต้องรอแล้วถ้าใครเล่นหน้า buy นะถ้าใครเล่นหน้า buy ถ้าใครเล่นเบรกเนี่ยอันนี้ทองนะ คือไอ้พวกทองเนี่ยเวลามันซื้อขายมันจะมีแรงส่งค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นแบบ ค่าเงินเนาะคนก็จะเทรดกันเร็วแต่ถามว่าตอนนี้จริงๆอ่ะจุดซื้อเห็นป่ะ อาตีเอาลบออกไปก่อนจะได้แบบไม่ปวดหัว ให้ดูแค่ว่า เนี่ยนี่นี่นี่จำเส้นสีน้ำเงินนี่ไว้นะ คุณเห็นอะไรป่ะ คนที่จะเล่นหน้า buy นะคนที่จะเล่นหน้า buy นะ ไม่ต้องไปใช้ท่าอะไรซับซ้อนพูดจริง คือได้บ้างโดนโดนบ้างเนี่ยแน่นอนมันมัน มันเขาเรียกว่าหน้าหน้าเทรดอะมันไม่ต้องซับซ้อนแต่ให้ระบบมันนำไปความหมายคือเทรดได้ได้โดนโดนแต่ว่าแบบ hit rate ของคุณ อาร์ อาร์ ของคุณเนี่ย ถ้ามัน cover อะสุดท้ายมันก็จะบวกแต่มันจะไม่ได้บวกแบบเต็มคำแต่ให้ระบบมัน run ไปไม่ต้องยากมาก คือ R ก็พยายาม ก็คือ พยายามจะได้ไม่ต้องคิดเยอะด้วยนะใช้หน้าเทรดใช้ระบบเข้ามาจับเห็นไหมใครเล่นหน้า buy เนี่ยหน้า buy ของทองอ่ะ คุณตี trend line อ่ะแล้วคุณก็ดักซื้อตรง trend line แค่นั้นเอง แค่นี้เอง อ่าแต่ว่า คุณต้องวางจุด stop loss ดีๆเพราะมันเป็นการเทรดนะอย่าง อย่างค่าทองหรือตัวคู่ทองเนี่ย มันเป็นการเทรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ cut ตายนะไม่มี stop loss นี่ตายนะเวลามันลงแล้ว อ่ะเพราะฉะนั้นทองสรุปหน่อยใน time frame ย่อยอย่างหนึ่งชั่วโมงตอนนี้ ก็ยังไม่ได้มี action อะไรเนาะเพราะว่าจุด best อ่ะมันมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วจุด best เนี่ยมันมันเกิดไปแล้ว เพราะงั้นก็คือรอยืนเหนือหนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์ แล้วเลือกทางค่อยเล่นอีกทีก็ได้อันนี้ใครเทรดทองนะครับส่วนใครที่เทรด time frame ย่อยกว่านี้ ก็ใช้หลักการเดียวกันอ่ะดูให้หน่อยวันนี้ดู time frame ย่อยกว่านี้ให้หน่อยใครเทรด สิบห้านาทีเป็นไง สิบห้านาทีก็ โอเคตอนนี้ณราคาณจุดนี้ยังไม่ได้มีให้ออก action อะไร นะถ้าจะเล่นอาก็จะเหลือรอไปเล่น เอ่อ คือต้องรอมัน confirm อะแล้วก็ ลงมาใกล้เส้น trend line หรือหลุดเส้น trend line ก็ค่อยเปิด sell แต่ถ้ามันไม่หลุด ก็ใช้แนวรับแนวต้านในการที่จะ ไปต่อหรือหรือจะ แต่พอใน time frame ย่อยจะเห็นว่า ช่วงอ่ะมันแคบเพราะงั้นเนี่ย อ่าตอนนี้พูดพูดไปเนี่ยราคาขึ้นมาด้วย พูดไปเนี่ยราคาขึ้นมาด้วย อืม คือถ้าถามตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่มีจุดเข้านะ เพราะมันเกิดไปแล้ว ถ้าใครเทรดด้วยเส้น อี เอ็ม เอ ก็ ก็เกิดไปแล้ว เพราะว่ามันเบรก มันเบรก อี เอ็ม เอ แล้วมันย่อลงมา มันย่อลงมายืน ใครที่เล่นเร็วอ่ะ ก็ต้องซื้อไปแล้ว ตอนนี้มันลอยแล้ว ราคามันลอย ยังไม่มีจุดอะไรนะครับ โอเค เพราะงั้นใครเทรดทองก็รอ action จุด action ให้ชัดเจนแล้วค่อยเข้าเนาะ เราก็ต้องมีจุด stop loss เร็วๆเลย หมายถึงว่า จุด stop loss ที่ชัดเจน เพราะการเทรดค่าทองมันก็เป็นหนึ่งใน forex ก็คือ เป็นการเทรดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ leverage ทุกอย่างมันเร็ว ได้เร็วเสียเร็ว งั้นต้องคุม stop loss ดีๆนะครับ โอเค คืนนี้ R ก็มาประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนะครับที่ R ทำก็กดแชร์กดไลค์ฝากไปดูคลิปใน YouTube กันด้วย แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันในกลุ่ม Line ได้ มีอะไรก็มาคุยกันนะครับ ในเรื่องของการเทรดมาแชร์ความรู้กัน แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ R พูดมาพูดทุกคลิปเลย จะซื้อหุ้นจะซื้ออะไรก็ตามเทรดอะไรเทรดไปเถอะ แต่ใช้ความรู้ตัวเองนะ เพราะว่าไม่มีใครรักเงินคุณเท่ากับตัวคุณเอง โอเค งั้นก็คืนนี้ไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ